สวัสดีค่ะทุกคน ครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่า ยังวาดไม่ ระบายสียังไม่เสร็จเลยนะคะ ครูปูก็จะมาระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันต่อเลยนะคะ เราก็จะมาเพิ่มสีสันนะคะ ระบายสีน้ำภาพแฟชั่นกันนะคะ ครูปู ระบาย ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เลยจะมาระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันต่อนะคะ โดยใช้สี น้ำตาลนะคะ สีเนื้อน้ำตาล ลงช่วง ใต้คอและคางนะคะ เราจะเน้นขึ้นมานะคะ เราจะมาเก็บรายละเอียดนะคะ แสงเงากัน ในคลิปนี้นะคะ ต่อจาก คลิป ที่แล้วนะคะครูก็จะตัดเส้น เน้นขอบเอวขึ้นมา ระบายสี ต่อไปเราก็ระบายสี ช่วงที่ เป็นสีเข้มนะคะ เราจะเน้นสีเข้ม ใช้สี ม่วงนะคะ เดี๋ยวครูขอ ลบ หน่อยนะคะ เราจะผสมสี ม่วงไปนะคะ ช่วงเสื้อ สีม่วงนะคะ เราจะลงสีม่วง เพิ่มเติมนะคะ เราลงสีฟ้าไปแล้วนะคะ ครูก็จะใส่แสงเงานะคะ สีม่วง เพิ่มเติมนะคะ ช่วง แสงเงา เราจะลง แสงเงานะคะ สีม่วง เป็นรอยยับของผ้านะคะ เราจะเน้นขึ้นมา นี่นะคะครูปูก็มาเพิ่มเติมนะคะ แสงเงานะคะ จาก คลิปที่แล้วนะคะ เราจะใช้สีม่วง ลง ทับแสงเงาอีกรอบหนึ่งนะคะ เน้นขึ้นมาเลย ช่วง โบนะคะเราก็เน้นขึ้นมา ช่วงใต้ โบนะคะเราก็ ระบายไปเลยนะคะครูก็มาระบายให้ทุกคนชมกันต่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะระบายเน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ เพื่อให้ภาพดูมี มิติขึ้นมานะคะ เราก็จะมาระบาย แสงเงาเพิ่มขึ้น เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงคอช่วง ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงโบนะคะ ลากเส้นโบขึ้นมา ช่วงไหนที่เราต้องการเน้นนะคะ ให้เข้มขึ้น เราก็ใส่แสงเงานะคะ สีม่วงลงไปนะคะ เน้นขึ้นมาเลย ระบายเพิ่มเติม สีสันนะคะ จากนั้นเราก็มาระบายกระโปรงนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เราก็ระบายกระโปรงเพิ่มเติม ด้วยสีเหลืองนะคะ สีเหลือง ผสมน้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ สีเหลืองผสมสีน้ำตาล จากคลิปที่แล้วนะคะครูก็จะมาระบาย ให้ทุกคนได้รับชมกันต่อ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ ลองย้อนนะคะ กลับไปดูคลิป ที่แล้วนะคะ จะได้ ดูวิธีการร่างภาพไปด้วย นะคะครูก็มาลงเพิ่มเติมแสงเงานะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกัน ใช้สี เหลืองกับสีน้ำตาลผสมกันนะคะ เราจะได้กระโปรงออกมา นี่นะคะ ลงช่วงนี้นะคะเป็นรอยยับ ลาก แสงเงานะคะเรียวหายไป จากนั้นเราก็ลง ระบายช่วง ชายกระโปรงนะคะ ระบายลงมาเลยนะคะ เราก็ จะใช้ นี่นะคะ เป็นช่วงกระโปรงนะคะ เราก็เน้น จีบขึ้นมานะคะ ให้ ลงสีให้เข้มขึ้น เน้นจีบขึ้นมา จากนั้นเราก็ ลงสีน้ำตาลนะคะ ผสมสีน้ำตาล เข้มหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็ลง แสงเงานะคะ รอยยับ นะคะ เราก็จะเน้นขึ้นมา เน้นขอบ กระโปรงขึ้นมานะคะ ตรงนี้เราก็จะเน้น รอยลึก ของกระโปรงนะคะ ครูปูก็จะมาระบายเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ มองภาพรวมอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เห็น แสงเงาชัดเจน ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ แสงเงา ต่อไปก็ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตรงช่วง แสงเงานะคะ ลง เน้นขึ้นมาเลย นี่นะคะ เราก็ เน้นกระโปรง ชายกระโปรง ต่อไปเราก็มาใส่จีบกระโปรงกันนะคะ จีบกระโปรงก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม เราจะมาลง แสงเงานะคะ สีน้ำตาลเข้ม ตรงช่วงรอยจีบนะคะ รอยจีบ เราจะมา เน้นนะคะ เน้น แล้วก็ลากเส้น จีบกระโปรงนะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ลากเส้นตัดต่อนะคะ ลากเส้นแนว ตะเข็บข้างลงมาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ที่เป็น ส่วนชายนะคะ เราก็จะเน้น ชายกระโปรงขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะเน้น ชายกระโปรง ใส่จีบเข้าไปนะคะ ใช้สีน้ำตาลผสมสีดำนะคะ น้ำตาลเข้มผสมสีดำ เราจะมาทำจีบลูดกันนะคะ นี่นะคะ ลากเส้น ทำจีบลูดกัน ตรงนี้ก็จะมีรอยนะคะ รอยตัดต่อของกระโปรง นะคะเราก็ จะเน้นแสงเงาให้คมชัดขึ้นนะคะ ชัดเจนขึ้น เพื่อที่เราจะได้เห็น รอยของจีบกระโปรงได้ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ครูบุ๊กก็มาเน้นให้ชมกันอีกในคลิปนี้นะคะ มาต่อกันในคลิปนี้ ให้ทุกคนได้เห็นวิธีการ ระบายกระโปรงแบบจีบนะคะ เราก็เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงจีบ ถ้าลึกมากเราก็ผสมสีดำ เราต้องการให้จีบดูลึกมากนะคะ เราก็ลง ผสมสีดำให้เข้มขึ้นอีกมา นิดนึงนะคะ อีกเฉดหนึ่ง นี่นะคะ เราก็ลง ช่วง ชายกระโปรงลงมาเลย เป็นกระโปรง ตัดต่อนะคะ ตัดต่อลูดนะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็มาระบายให้ดูกันประมาณนี้นะคะ ทุกคนลองฝึกวาดกันดูนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ตวัด ลากเส้นแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ วิธีการวาดรูปด้วยสีน้ำ แค่ตวัดปลายพู่กันจากรอยต่อลงมานะคะ แล้วก็ให้เรียวหาย เราก็เน้นนะคะ ถ้าต้องการให้ลึกเราก็ผสมสีดำลงไปหน่อย ก็จะดูแสงเงาดูลึกขึ้นมานะคะ นี่ก็ลงให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้ครูก็มาแบบคลิปสั้นๆต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปแฟชั่นดีไซน์นะคะ สไตล์ต่างๆนะคะ ให้ทุกคนลองฝึกวาดกันดูเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะลงสีดำตรงลูกตาหน่อยนะคะ ลงสีดำตรงจุดลูกตาดำหน่อยนะคะ จะได้เน้นขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นตาดำขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ก็จะดูเป็นประกายขึ้นมานะคะ จะเน้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็เน้นช่วงผมนะคะ ขึ้นมา เน้นช่วงผมขึ้นมานะคะ ด้วยสีดำนะคะ ใต้คอ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ครูปูก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ ที่ครูปูฝึกฝนมาด้วยตนเองนะคะ เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงได้รับประโยชน์นะคะ จากคลิปที่ครูปูมา วาดรูปให้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ